สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากคลิปที่หนูทำ กิน ปูขนมปังไปแล้ว ทีนี้ปูขนมปังก็เหลือนะคะ เพราะว่าหนูกินแต่ไข่ส่วนไข่ของเขาค่ะ และนี่ก็ เหลือเนื้อเขาค่ะเนี่ยเนื้อเขายังเหลือเยอะเลยค่ะ หนูก็เลยจะมาจัดเมนู ทำขนมน้ำยาขนมจีนน้ำยาปูค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะมาทำการแกะค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนื้อเลยนะคะเนี่ย เนื้อเขาเยอะนะคะไม่ใช่ไม่เยอะเนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้หนูจะทำแบบไม่เผ็ดค่ะเพื่อให้แฟนกินด้วยนี่ค่ะ เนื้อเน้นๆเลยนะคะเนื้อปูเนี่ยค่ะ นี่ ตอนถ่าย คลิปกินอ่ะมัน ต้องแกะต้องอะไรไงมันลำบากหนูก็เลยกินแต่ไข่ค่ะ และที่เหลือก็มาจัดเมนู อย่างอื่นต่อค่ะคือน้ำยาปูค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูก็จะแกะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะแกะ พอแกะเดี๋ยวมาเจอกันตอนแกะเสร็จแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนนี่ค่ะแกะเนื้อปูเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็ จะมาแนะนำ เครื่องแกงก่อนนะคะเครื่องแกงก็จะมี พริกแห้งพริกสด นี่ก็ พริกไทย ข่า ตะไคร้ หอมกระเทียมค่ะแล้วก็ ขมิ้น แล้วก็กะปิ นี่ก็ กระชายค่ะ อันนี้คือ ที่แนะนำก็คือที่ว่าต้องไปตำพริกแกงนะคะส่วนเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะชูรส เกลือรสดี กะทิและก็น้ำปลาค่ะนี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ชูรสไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนในนี้ก็คือ ใบมะกรูดไว้โรยหน้าค่ะ เดี๋ยวอันดับแรก เรามาลงมือตำพริกแกงกันก่อนค่ะ พริกสดพริกแห้ง กระเทียม กระหอม กระชาย พริกไทย ข่า ตะไคร้ แล้วก็ขมิ้นค่ะ กะปิเดี๋ยวเราไว้ใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่า เราตำให้เครื่องแกงเขาละเอียดก่อนค่ะ เดี๋ยว เรามาเจออีกทีตอนตำเสร็จนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำกะทิค่ะ เราไม่มีหัวกะทินะคะ มีแต่กะทิกระป๋องค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอ กะทิร้อน ได้ที่แล้ว เราก็คนไปนะคะ คนไปเรื่อยให้กะทิแตกมันค่ะ แล้วเราค่อยมาใส่พริกแกงค่ะ เดี๋ยวจากนั้นเราก็มาใส่ นี่เลยค่ะ พริกแกงที่เราตำค่ะ เอาไปผัด ให้หอมๆเลยค่ะ สีเหลือง เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยนะคะ เมื่อกี้หนูก็ลืมบอกเพื่อนๆว่า ต้องใส่น้ำตาลปี๊บด้วยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สักพักนึง ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็มาปรุงกันก่อนนะคะหนูก็จะใส่เกลือค่ะ ผงชูรสไม่ใส่ก็ไม่ต้องกิน ไม่กินก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็ รสดีค่ะ น้ำปลาอย่าเพิ่งไปใส่นะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะที่หนู บอกว่าลืมบอกก็คือใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็คน ให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเติมน้ำกะทิอีกค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปูเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วว่า ชิมรสชาติว่าโอเคแล้วเราค่อยใส่นะคะ แล้วแต่บางคนค่ะจะใส่เลยก็ได้ค่ะ แต่หนูต้องรอปรุงให้มัน เข้ารสชาติเข้า ไอ้นี่ก่อนค่ะได้รสชาติที่เราต้องการก่อนแล้วค่อย มาใส่เนื้อปูค่ะ ปิดฝาหม้อไว้สักแป๊บนึงค่ะ ค่ะพอเราปรุงรสชาติที่เราต้องการแล้วรสชาติที่เรากินนะคะ เราชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นค่ะแล้วเราก็มาใส่เนื้อปูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปูแบบ เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ใบมะกรูดนะคะเนี่ยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ